สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 29 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 14 มีนาคม มีเตะด้วยกัน 4 คู่ เริ่มกันที่ลีดเสมอกับเชลซีไป 0-0 คริสตัลพาเลซก็เฉือนเอาชนะเวสต์บรอมไป 1-0 จากลูกยิงของลูก้ามิลิโวเยวิกในนาทีที่ 37 เอเวอร์ตันเปิดบ้านแพ้กับเบิร์นลี่ไป 1-2 นะฮะ เบิร์นลี่นำไปก่อน 2-0 ด้วยนะจากคริสวูดนาทีที่ 13 แล้วก็เดไวท์แม็กเนลนาทีที่ 24 ก่อนที่เจ้าบ้านมายิงตีตื้นได้จากเดมินิก คาเวตเลวินนาทีที่ 32 ครับ แต่ว่าก็ไม่ทันเป็นทีมเยือนที่คว้า 3 แต้มไปได้ ฟูแล่มครับเปิดบ้านแพ้ให้กับแมนซิตี้ไป 0-3 ทีมเยือนได้ 3 ประตูจากจอห์นสโตนนาทีที่ 47 กาเบรียลเจซุสนาทีที่ 56 แล้วก็กุนเอเกโรยิงจุดโทษเข้าไปในนาทีที่ 60 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยแมนซิตี้ครับเข้าใกล้แชมป์ไปเรื่อยๆฮะหลังจากเก็บเพิ่มเป็น 71 คะแนนทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างแมนยูเนี่ยถึง 17 คะแนนด้วยกันเชลซีครับหลังจากทำได้แค่เสมอก็ยังอยู่ที่ 4 ครับมีอยู่ 51 คะแนนเอเวอร์ตันแพ้ไปก็อยู่ที่ 6 เหมือนเดิมครับมีอยู่ 46 คะแนน ในขณะที่คริสตัลพาเลซก็อันดับขยับมาอยู่ที่ 11 ฮะตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น 37 คะแนนลีดลงไปอยู่ที่ 12 เก็บเพิ่มเป็น 36 เบอร์ลี่ก็อยู่ที่ 15 ฮะหลังจากเก็บเพิ่มเป็น 33 คะแนนแล้วก็ฟูแล่มยังอยู่ในโซนตกชั้นครับอันดับ 18 ก็แต้มอยู่ที่ 26 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ยิงไป 17 ประตู ส่งท้ายกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์ที่ 14 มีนาคมมี 4 คู่เซาแธมป์ตันเปิดบ้านเจอไบรตัน เลสเตอร์เจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด อาร์เซนอลเจอสเปอร์ แล้วก็คู่ดึกเป็นแมนยูพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะส่วนคู่สุดท้ายของสัปดาห์ก็จะเป็นคืนวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารที่ 15 มีนาคมวูฟจะพบกับลิเวอร์พูล